ครั้งที่ 116
ก็เวทนาห้าเป็นไฉน เวทนาห้า คือสุขินทรีย์หนึ่ง ทุกขินทรีย์หนึ่งโสมนัสสินทรีย์หนึ่ง โทมนัสสินทรีย์หนึ่ง อุเบกขินทรีย์หนึ่ง เหล่านี้เราเรียกว่าเวทนาห้า ก็เวทนาหกเป็นไฉน คือจักขุสัมผัสสชาเวทนาหนึ่ง โสตสัมผัสสชาเวทนาหนึ่ง ฆานะสัมผัสสชาเวทนาหนึ่ง ชิวหาสัมผัสสชาเวทนาหนึ่ง กายะสัมผัสสชาเวทนาหนึ่ง มโนสัมผัสสชาเวทนาหนึ่ง เหล่านี้เรียกว่าเวทนาหก ก็เวทนา18เป็นไฉน เวทนา18คือเวทนาที่สหรคตด้วยโสมนัสหก เวทนาที่สหรคตด้วยโทมนัสหก เวทนาที่สหรคตด้วยอุเบกขาหก เหล่านี้เราเรียกว่าเวทนา18ก็เวทนา36เป็นไฉน เวทนา36คือเคหสิตะโสมนัสหก เนคขมมะโสมนัสหก เคหสิตะโทมนัสหก เนคขมมะสิตะโทมนัสหก เคหสิตะอุเบกขาหก เนคขมมะสิตะอุเบกขาหก เหล่านี้เราเรียกว่าเวทนา36ก็เวทนา108เป็นไฉน เวทนา108คือเวทนาที่เป็นอดีต36ที่เป็นอนาคต36ที่เป็นปัจจุบัน36เหล่านี้ เราเรียกว่าเวทนา108ดูกระภิกษุทั้งหลาย ธรรมปริยายอันมีปริยาย108แม้นี้แล ในเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานก็คงจะได้ผ่านพยัญชนะที่ว่า สุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนา สุขเวทนามีอามิตร ทุกขเวทนามีอามิตรอทุกขมสุขเวทนามีอามิตร แล้วก็ สุขเวทนาไม่มีอามิตรทุกขเวทนาไม่มีอามิตรอทุกขมสุขเวทนาไม่มีอามิตรซึ่งข้อความในเรื่องมีอามิตรไม่มีอามิตร นัยยะของ สังยุตตนิกายสลายตนวรรค นิรามิตสูตร ก็ได้แสดงเรื่องของมีอามิตรว่าหมายถึงเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยกามคุณ ส่วนไม่มีอามิตรนั้นก็หมายความถึงเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยสมาธิหรือเกิดขึ้นเป็นไปกับฌานจิต ในสลายตนะวิภังคสูตรมัชฌิมนิกายอุปริปันธาต ที่ในอรรถกถา แสดงว่าเคหสิตะหมายถึงเวทนาอาศัยกามคุณ เนกขัมมานิสิตานิหมายความถึงเวทนาอาศัยวิปัสสนา อรรถกถาของสังยุตตนิกายสลายตนวรรคนิรามิตสูตร มีข้อความว่า คำว่ามีอามิตนั้นคือมีกิเลส เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะกล่าวว่าเป็นเนกขัมมะที่เกิดจากการเจริญสมาธิเป็นฌานจิต แต่ว่าในอรรถกถาก็ได้กล่าวไว้ตรงกับสลายตนะวิภังคสูตรว่าคำว่ามีอามิตนั้นคือมีกิเลส นี่ก็เป็นเรื่องความละเอียดของพยัญชนะ แต่ว่าเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานแล้วก็คือว่าท่านผู้ใดที่ยังไม่ได้เริ่มพิจารณาเวทนา ไม่ได้พิจารณาความรู้สึก พิจารณาแต่เพียงบางนามบางรูปก็ให้ทราบว่ายังรู้ไม่ทั่ว ยังต้องเจริญปัญญาอีกมากนัก อย่าเพิ่งไปคิดว่าจะรู้แจ้งการเกิดขึ้นและดับไป ยังไม่พอเพราะเหตุว่าสภาพธรรมะที่มีที่เกิดขึ้นปรากฏ แล้วก็ยึดถือว่าเป็นตัวตนนั้น ปัญญายังรู้ไม่ทั่ว เป็นต้นว่าถ้าท่านยังไม่เคยระลึกรู้สภาพของความรู้สึก สติจะต้องระลึกรู้เพื่อละการยึดถือความรู้สึกนั้นว่าเป็นตัวตน เพราะเหตุว่าการที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้นั้นเป็นปัญญาที่รู้แจ้ง และก็ปัญญาที่จะรู้แจ้งได้ก็ต้องอาศัยการเจริญการอบรมความรู้ในลักษณะของนามและรูปให้เพิ่มขึ้นมากขึ้นทีละเล็กทีละน้อย จนกว่าจะรู้แจ้งได้ และก็ต้องมีความอดทนมาก ที่จะระลึกรู้สิ่งที่กำลังปรากฏ แต่ว่าหนทางนี้ก็เป็นหนทางที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสงฆ์สาวกท่านได้ดำเนินมาแล้ว เพราะฉะนั้นผู้ที่ต้องการจะเป็นสาวกได้รู้แจ้งอริยสัจธรรม ก็ไม่มีหนทางอื่น ก็จะต้องเป็นหนทางนี้เอง ที่จะต้องเพียรอดทน ระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ จนกว่าจะรู้แจ้งอริยสัจธรรม ไม่ใช่หนทางอื่น ในสัมโมหวิโนทนี อรรถกถาของ วิภังปกรณ์ สติปัฏฐานวิภังคนิเทศ มีข้อความเรื่องสติปัฏฐานสาม ซึ่งมีคำอธิบายว่าที่โคจรแห่งสติท่านเรียกว่าสติปัฏฐาน ที่โคจรแห่งสติก็หมายความว่าที่สติระลึกรู้ ได้แก่อารมณ์นั่นเองเพราะเหตุว่าสติเป็นนามธรรมเพราะฉะนั้นสติก็จะต้องรู้อารมณ์ ขณะที่สติระลึกรู้อารมณ์ใดอารมณ์นั้นเป็นโคจรเป็นที่ตั้งที่ระลึกของสติ เพราะฉะนั้น ความหมายของสติปัฏฐานสามก็คือความหมายที่หนึ่ง คือที่โคจรแห่งสติท่านเรียกว่าสติปัฏฐาน ในพระบาลีเป็นต้นว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงความเกิดขึ้นและความดับไปแห่งสติปัฏฐานทั้งสี่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงความเกิดขึ้นและความดับไปแห่งสติปัฏฐานทั้งสี่ พวกเธอจงฟังข้อความนั้นจงใฝ่ใจด้วยดีและก็ข้อความต่อไปก็แสดงว่าสติปัฏฐานได้แก่กายเวทนาจิตธรรม ความหมายของสติปัฏฐานประการที่สองคือ ในคำนี้ว่าพระศาสดาผู้อริยะย่อมเสพซึ่งธรรมะใด ธรรมะนั้นคือสติปัฏฐาน พระศาสดาผู้อริยะเมื่อซ่องเสพอยู่ซึ่งธรรมนั้นย่อมควรเพื่อตามสอนหมู่คณะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่เจริญสติปัฏฐานเองจะไม่ทราบเลย ว่าหนทางนี้เป็นหนทางที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงดำเนิน และพระอริยสาวก ดำเนินหนทางเดียวกันนี้จึงสามารถที่จะประจักษ์สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงได้ ผู้ที่เป็นพระอริยะบุคคลจะไม่สงสัยในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม เพราะเหตุว่าท่านจะต้องละการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตน ไม่มีความเห็นผิดว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนท่านรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏปัญญาของท่านสมบูรณ์ขึ้นเป็นขั้นขั้นทีเดียวด้วยการที่เจริญสติ สติระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามปกติธรรมดาท่านเป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติไม่ใช่ทำให้ผิดปกติ สติระลึกรู้ลักษณะของนามและรูปที่เกิดแล้วปรากฏ เพราะฉะนั้นผู้ที่เจริญสติปัฏฐานสติระลึกรู้ลักษณะของเห็น สีที่กำลังปรากฏ รู้ว่าเป็นสภาพธรรมะที่ต่างกัน ทางหูสติก็ระลึกรู้ลักษณะของเสียงระลึกรู้ลักษณะของได้ยินรู้สภาพธรรมะที่รู้เรื่องรู้ความหมายของเสียง รู้สุขรู้ทุกข์รู้อุเบกขาที่เกิดปรากฏตามปกติ แล้วก็รู้จนกระทั่งเป็นพระอริยบุคคลก็เพราะสติระลึก ในกายในเวทนาในจิตในธรรมะที่กำลังปรากฏตามปกตินี่เอง เพราะฉะนั้นท่านเหล่านั้น ดำเนินหนทางนี้ทางนั้นแต่ว่าไม่ใช่มีในศาสนาอื่นหรือว่าถ้าไม่ใช่เป็นการรู้แจ้งแล้วล่ะก็จะไม่มีการเจริญสติ ตามปกติที่กำลังเห็นกำลังได้ยินอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ให้ทราบว่าสติปัฏฐานนั้นเป็นทางดำเนินของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยสาวก ไม่ใช่สติ ที่ในศาสนาอื่นก็มีคือเป็นไปในทานหรือว่าเป็นไปในศีลหรือเป็นไปในสมาธิเท่านั้นแต่ว่าเป็นสติปัฏฐานที่ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏแล้วก็รู้ชัดแล้วก็สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ ความหมายของสติปัฏฐานอีกประการหนึ่งก็คือสติ ซึ่งเป็นนามธรรม สติที่เป็นไปในกายในเวทนาในจิตในธรรมะนั่นเองเป็นสติปัฏฐาน เพราะฉะนั้นถ้าได้ยินคำว่าสติปัฏฐานสามก็ให้ทราบความหมาย คือหนึ่งหมายถึงอารมณ์ของสติ ได้แก่กายเวทนาจิตธรรม กายเวทนาจิตธรรมเป็นสติปัฏฐาน สองเป็นหนทางที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสาวกดำเนิน และรู้แจ้งอริยสัจด้วยหนทางนี้ สามสติซึ่งเป็นสภาพที่ระลึกรู้กายเวทนาจิตธรรมเป็นสติปัฏฐาน ไม่ใช่สติที่เพียงเป็นไปในทานหรือศีลหรือสมาธิเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ละเอียดมาก ที่ถ้าท่านไม่เจริญสติปัฏฐานแล้วก็ปัญญาไม่เจริญสติก็ไม่เจริญเป็นการจำกัดสติเฉพาะบางสถานที่เฉพาะบางอารมณ์ เป็นการจำกัดปัญญาเฉพาะบางสถานที่เฉพาะบางอารมณ์ แต่ขอให้คิดถึงสภาพธรรมะตามความเป็นจริง เกิดดับเร็วมาก ถ้าไม่เจริญสติไม่ระลึกรู้ลักษณะที่ต่างกันของนามของรูปแต่ละชนิดตามความเป็นจริงสามารถที่จะรู้ได้ไหมว่านามนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปรูปนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนามอีกชนิดหนึ่งเกิดต่อแล้วก็ดับไปรูปอีกชนิดหนึ่งเกิดต่อแล้วก็ดับไป เพราะเหตุว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะมีเป็นปกติในชีวิตประจำวันซึ่งจะต้องรู้จึงจะละ ถ้าไม่รู้ก็ไม่ละ อย่างกาย ก็ต้องรู้ เพราะมีปรากฏ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดของกายที่สติระลึกได้ ก็แสดงให้เห็นสภาพความจริงว่า ลักษณะนั้นไม่ใช่ตัวตน เพียงอ่อน เพียงแข็ง เพียงร้อน เพียงเย็น เพียงตึง เพียงไหว เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป บ่อยๆเนืองๆ ยังไม่พอ เพราะว่าการที่สติจะระลึกเป็นไปในวันหนึ่งวันหนึ่ง มีใครบังคับสติได้ว่าให้อยู่เฉพาะที่กาย ด้วยเหตุนี้ จึงมีสติปัฏฐานสี่ ไม่ได้แสดงสติปัฏฐานเดียวเลย เป็นไปไม่ได้ที่สติของใครจะระลึกรู้แต่เฉพาะที่กายอย่างเดียว ซึ่งวิสัยของปุถุชน ซึ่งหนาแน่นด้วยกิเลสทำให้หลงลืมสติ แต่ผู้เจริญสติก็ต้องเจริญสติต่อไป ไม่ใช่ไปหยุดอยู่เฉพาะบางรูปหรือบางนาม ด้วยความที่จงใจคิดว่าจะต้องรู้เฉพาะรูปนั้นหรือนามนั้น ซึ่งไม่เป็นการเจริญปัญญา และก็เป็นการบังคับสติ ซึ่งถึงจะบังคับอย่างไรก็บังคับไม่ได้ ไม่มีใครบังคับให้สติรู้อยู่เฉพาะแต่ที่กายเท่านั้น และข้อสำคัญอีกประการหนึ่ง วิปัสสนาญาณะแรก นามรูปะปริเฉทญาณะ ปัญญาที่สมบูรณ์ที่รู้ลักษณะที่ต่างกันของนามธรรมและรูปธรรม ไม่ใช่ให้รู้อย่างเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นใครจะจงใจไปรู้ที่รูปเดียว โดยไม่รู้นาม ก็ไม่มีการถึงความสมบูรณ์ของปัญญาที่เป็นวิปัสสนาญาณขั้นต้น คือนามรูปปริเฉทญาณนะ เพราะถ้าไม่รู้ลักษณะที่ต่างกันของนามธรรมและรูปธรรมแล้ว ความสงสัยต้องมีอยู่ เพราะเหตุว่านามธรรมและรูปธรรมเกิดปรากฏพร้อมๆกัน อย่างทางกายอย่างนี้ค่ะ ถ้าไม่เจริญสติบ่อยๆ ไม่ปรากฏความต่างกันว่าสภาพนี้เป็นนามธรรม สภาพนั้นเป็นรูปธรรม ก็จะหลงเข้าใจผิด หรือว่าจะเกิดความสงสัยได้ว่านี่นาม หรือว่านี่รูป เพราะฉะนั้นเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานและเป็นเรื่องของปัญญาที่รู้ชัด ตามปกติ เพราะฉะนั้นขอให้คิดถึงความจริง ว่า ไม่มีใครที่จะบังคับให้สติรู้แต่เฉพาะที่กาย จะเลือกเอาว่าท่านจะเป็นผู้ที่เจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะหมวดอื่นเลย ปัญญาจะเจริญได้ไหม เพราะเหตุว่าเวทนาก็มี เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวเฉยเฉย ถ้าสติไม่ระลึกรู้ลักษณะของเวทนา แล้วก็จะไปละไม่ยึดถือสภาพของความรู้สึก ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์บุคคล จะเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าสติไม่เริ่มระลึกรู้ว่าความรู้สึกนั้นก็เป็นแต่เพียงสภาพธรรมะชนิดหนึ่ง ที่มีจริง ที่ปัญญาจะต้องรู้ ที่สติจะต้องระลึกด้วย เพราะเหตุว่าเป็นของที่มีแล้วก็เกิดดับสืบต่อกันอย่างรวดเร็วมาก กายกระทบสัมผัส รูปเย็นปรากฏ ความรู้สึกสบาย และทำไมจึงจะไม่ให้รู้ลักษณะของเวทนาที่ปรากฏ ซึ่งต้องรู้เพราะขณะนั้นปรากฏ อย่าไปจงใจที่จะบังคับไปเลือกเอาว่าจะต้องเฉพาะรูปนั้นเท่านั้น หรือว่าหมวดนั้นเท่านั้น จะทำให้ไม่สามารถที่จะรู้ความจริง เพราะฉะนั้นเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน เป็นเรื่องที่ละเอียดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในกายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา หรือธรรมานุปัสสนาก็ตาม จะแสดงให้เห็นชัดเจนขึ้นว่าเป็นเรื่องของการเจริญสติเป็นปกติในชีวิตประจำวันนั่นเอง
ขออภัยท่านอาจารย์นะครับเรื่องนี้ความจริงก็เป็นเรื่องเก่า แล้วก็กระผมก็รู้สึกว่าเข้าใจดีแล้วเกี่ยวกับอิริยาบถสี่นี้ คือขณะที่มีอิริยาบถสี่อยู่จะเป็นยืนก็ดีเดินก็ดีนั่งก็ดีนอนก็ดี ย่อมรู้ โลกทั้งหกโลกที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้เนี่ยทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจย่อมเกิดขึ้นก็มีสติรู้ตลอด แต่ทีนี้มาติดอยู่ตรงพยัญชนะครับพยัญชนะที่ว่า เมื่อเดินก็รู้ชัดว่าเดิน เมื่อนั่งก็รู้ชัดว่านั่งแต่คำว่าเดินว่านั่งว่ายืนว่านอนเนี่ยให้รู้ชัดอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นการรู้ชัด เดินนี้หรือว่ารู้ชัดนอนนี้รู้ชัดอกิริยาที่นั่งอยู่นี้นี่ก็ประการหนึ่งนะครับและอีกอย่างหนึ่งท่านก็ มารวบรวมว่า คำนี้ว่าหรือว่ากายของภิกษุนั้นตั้งอยู่ด้วยประการใดๆภิกษุนั้นก็รู้จักกายนั้นด้วยประการนั้นๆดังนี้เป็นคำกล่าวรวมหมดทุกอย่าง มีคำอธิบายว่ากายของภิกษุนั้นตั้งอยู่ด้วยอาการใดๆภิกษุนั้นก็รู้จักกายนั้นด้วยอาการนั้นคือรู้จักกายนั้นว่าตั้งอยู่ด้วยอาการนั้นๆกายนั้นตั้งอยู่ด้วยอาการยืนนั่งนอนก็รู้ได้ว่ายืนนั่งนอน คำว่าหรือในภายในอย่างนี้คือเล็งเห็นกายในจำพวกกายด้วยการกำหนดอิริยาบถสี่ของตนอย่างนี้นี่แหละครับเป็นเรื่องของพยัญชนะแต่ว่าถ้าพูดถึง ตามคำที่ อาจารย์ได้บรรยายแล้วก็ผมเข้าใจชัด ว่าขณะที่นั่งอยู่เนี่ยหรือยืนอยู่เนี่ยหรือเดินอยู่เนี่ยหรือนอนอยู่เนี่ย ย่อมมีการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการรู้รสการรู้สัมผัสทางกายสารพัดที่จะรู้ได้ถ้ามีสติพอนะฮะนี่เป็นอย่างนี้ครับแต่นี้อิริยาบถนี้มาจำกัดว่าให้รู้ชัดว่านั่งอยู่ ตรงนี้หรือนอนอยู่หรือเดินอยู่เนี่ยตรงนี้ครับเป็นพยัญชนะที่ ไม่ค่อยชัด
ในขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ข้อ 727 มีข้อความว่า พิจารณาเห็นกายในกายอยู่อย่างไร ย่อมพิจารณาเห็นกองธาตุดิน โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ย่อมพิจารณาเห็นกองธาตุน้ำไฟลมกองผมขนผิวหนังเนื้อเอ็น กระดูกโดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา กายปรากฏ ไม่ใช่สติ สติปรากฏด้วยเป็นตัวสติด้วย ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายนั้นด้วยสติและญาณนั้น เพราะเหตุดังนี้นั้นท่านจึงเรียกการพิจารณาเห็นกายในกายว่าสติปัฏฐานภาวนา ข้อ 728 ภิกษุมีปกติ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่อย่างไร ย่อมพิจารณาเห็นสุขเวทนาโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ย่อมพิจารณาเห็นทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ข้อ 729 มีข้อความว่าภิกษุมีปกติ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่อย่างไร ข้อ 730 ภิกษุ มีปกติพิจารณาเห็นธรรมะในธรรมะทั้งหลายอยู่อย่างไร เพราะว่าต้องมีลักษณะของสิ่งที่จะพิสูจน์ให้รู้ว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลต้องเป็นลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เป็นผู้มีสติเดิน เป็นผู้มีสตินั่ง เป็นผู้มีสตินอนเป็นผู้มีสติยืนไม่ได้จำกัดเลยว่ารู้อะไรแต่ว่าเป็นเพราะเหตุว่าเมื่อเป็นผู้มีสติสติระลึกเป็นไปในกายในเวทนาในจิตในธรรมะ อย่างเวทนา ที่จะพิจารณาระลึกรู้ลักษณะของเวทนา ก็ต้องมีนั่งนอนยืนเดิน มีรูปที่ประชุมรวมกันตั้งอยู่ทรงอยู่ในอิริยาบถหนึ่งอิริยาบถใด แต่ก็มีเวทนาปรากฏที่สติจะต้องระลึกรู้เพราะฉะนั้นถ้าไม่ระลึกที่กาย ก็ระลึกที่เวทนาที่จิตที่ธรรมะ แต่ว่าไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถยืนอย่างไร ยืนงอเท้า นั่งยกแขน ก็จะต้องมีส่วนของรูปที่ปรากฏ กายมีปรากฏสติระลึกรู้กายที่ปรากฏต้องมีลักษณะของรูปแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล จะนั่งอย่างไร นั่งพับเพียบนั่งห้อยเท้านั่งกอดอก เวลาที่มีรูปปรากฏในส่วนใดที่ทรงอยู่ในอาการอย่างไรก็พิจารณาเห็นกายในกายต้องมีลักษณะของธาตุดินน้ำไฟลมปรากฏให้รู้ได้ แม้แต่ลมหายใจ เวลากระทบโผฏฐัพพารมณ์ก็ต้องปรากฏเป็นสภาพที่อ่อนหรือแข็งเย็นหรือร้อนตึงหรือไหว เพราะฉะนั้นที่กายนี่กายปสาทะก็ซึมซาบอยู่ทั่วไป เพราะฉะนั้นเมื่อระลึกที่กายกระทบที่กายก็ปรากฏเป็นสภาพที่อ่อนแข็งเย็นร้อนตึงไหวนั่นเอง กำลังนั่งก็มีเวทนามีจิตมีธรรมะไม่ได้จำกัดเจาะจงว่า ให้รู้อะไรเพราะว่าแล้วแต่ว่าส่วนใดสิ่งใดปรากฏสติจะระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะใด ก็มีลักษณะของสภาพธรรมะนั้นปรากฏให้รู้ว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล รูปทุกรูปที่จะว่าเป็นรูปไม่ใช่เป็นนามก็ต้องมีลักษณะของรูป นามที่กล่าวว่าเป็นนามไม่ใช่รูปก็จะต้องมีลักษณะของนามแต่ละชนิด เวลานี้ลักษณะของนามของรูปเนี่ยปรากฏให้รู้ตลอดเวลาแต่เพราะไม่เจริญสติจึงยึดถือนามและรูปที่ปรากฏว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล